วิธีการเดินไวนะครับผมโบโบ <laughs> จะเสร็จแล้วมันไม่ได้ใส่เสื้อเดี๋ยวเสื้อมันเปียกจะได้ไม่ต้องซักไง วันนี้กินข้าวตอนเย็นค่อนข้างเยอะครับผม <coughs> ก็วันนี้มาคุยเรื่องออกกำลังกายนะครับ ขออนุญาตโบโบใส่แค่นี้นะ วันนี้มาคุยเรื่องออกกำลังกายนะครับผมการเดินนะครับเราก็ บ้านใครมีลูกนะครับเราก็เดินได้นะฮะใช้วิธีการเดินเร็วนะครับผมมันก็เป็นการเอ่อ <laughs> เอากล้องลงอีกไม่ได้แล้ว คิดถึงพี่จอนครับคิดถึงทุกคนเลยครับ ใช้วิธีการเดินชันๆนะครับผมแล้วก็ เดินให้เร็วนะฮะมันก็จะช่วยนะครับ ทำให้ ร่างกายของเราเบิร์นได้มากขึ้นนะครับผม วันนี้ตั้งใจเดินชั่วโมงหนึ่งนะฮะนี่ก็เหลือแค่ สามนาทีก็เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ฟ้า สวัสดีทุกคนครับ เหนื่อยครับเหนื่อยฮะ ดีแล้วครับ ถ้าเราเหนื่อยแสดงว่าการออกกำลังกายมันได้ผล นะครับ เอากล้องลงอีกมีคนบอก เอาลงอีกไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวสิบแปดบวกนะฮะ